คุณเป็นคนที่ใช้นาฬิกาไม่ค่อยทะนุถนอมหรือเปล่าครับ ถ้ากลัวหน้าจอแตกเป็นรอยต้องนี่เลยครับผม Axon Mega Watch Pro นี่ตัวนี้ราคาเป็นแค่หลักพันต้นๆเท่านั้นเองครับ วัสดุทนทานดีไซน์สวยมากๆครับผมหน้าจอนี่กว้างกว่าสมาร์ทวอทช์ทั่วไป นี่ดูก่อนแข็งแรงขนาดนี้เนี่ยคิดว่ามันจะหนักแขนใช่ไหมครับเขาก็เลยให้วัสดุมาเป็น zinc alloy นั่นเอง คุณสมบัติก็คือป้องกันการกัดกร่อนครับ แข็งแรงแต่ว่าน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับคนที่กะใช้ระยะยาวๆไม่ต้องไปเปลี่ยนบ่อย ตัวนี้กันน้ำระดับ IP68 ครับถ้าจะกันน้ำปกติทั่วไปมันก็ธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มันสามารถแช่น้ำร้อนได้ จะกดทับหรือว่าจะทุบยังไงมันก็ไม่พังแน่นอน เรื่องความทนทานตัวนี้ทนจัดๆมาเดี๋ยวผมจะเทียบเรื่องขนาดให้ดูครับหน้าจอเขาใช้เป็น TFT ขนาด 1.85 นิ้วเพราะหน้าจอใหญ่มันก็ทำให้การอ่านข้อมูลบนหน้าจอสมาร์ทวอทช์มันอ่านง่ายกว่าสะดวกกับพวกหน้าจอเล็กๆทั่วไป ส่วนคนที่ไม่รู้จักหน้าจอ TFT เอาง่ายๆเลยนะคือมันประหยัดแบตกว่าทนแดดกว่าแล้วก็ใช้งานกลางแจ้งได้ด้วย ตัวนี้ครับให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 760 มิลลิแอมป์ชาร์จทีเดียวอยู่ได้เกือบ 7 วัน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้เนี่ยอยู่ได้ประมาณ 30 วันเลยนะ ไม่ต้องมาคอยนั่งชาร์จหรือว่ากังวลว่าแบตมันจะหมด ดีไซน์เท่ๆแบบนี้เดี๋ยวผมหันตัวเครื่องให้ดูครับนี่บอกตรงๆเลยนะว่าทั้งตัวเครื่องทั้งตัวสายซิลิโคนของนาฬิกานี่เหมาะทั้งผู้ชายคุณผู้หญิงครับจะใส่ไปออกกำลังกายไปเที่ยวไปลุยเดินป่าหรือว่าจะใส่ไปทำงานเนี่ยก็เหมาะทุกสถานการณ์ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อครับตัวนี้ให้มันเป็นบลูทูธ 5.3 ครับซึ่งมันเป็นอะไรที่มันเร็วแล้วก็เสถียรที่สุดแล้วครับผมตั้งแต่ใช้มาเลยนะตัวนี้เนี่ยก็อัดฟังก์ชันมาเยอะจัดๆเลยครับรับสายแถมยังคุยผ่านสมาร์ทวอทช์ได้แบบนี้เฮ้ยเป็นไงบ้างที่เรานัดกันวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันว่างหรือเปล่า
ว่างครับ
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวห้ามพลาดนั้นเลยนะ รับข้อความผ่าน Line Facebook Twitter แล้วก็ Instagram ได้ครับ แถมที่สำคัญตัวนี้มีโหมดจับเวลาเอาไว้ใช้ในการออกกำลังกายได้อีกด้วย ถ้าอยากดูค่าในมือถือครับ ตัวนี้สามารถใช้คู่กับแอปพลิเคชัน Dowfit ได้ครับ สามารถนับก้าวครับ วัดค่าการนอน อัตราการเต้นของหัวใจ ค่าเผาผลาญแล้วก็ค่าความเครียดได้ที่สำคัญตัวนี้มีโหมดออกกำลังกายให้มากถึง 100 โหมดจุกๆไปเลยครับ คือที่บรรยายสรรพคุณมาทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่าตัวนี้ราคามันดีมากๆเลยครับ พร้อมรับประกันได้ถึง 25 เดือนครับ มั่นใจในคุณภาพและบริการเพราะ Axon QC สินค้าทุกชิ้นก่อนส่งถึงมือคุณ